เฉลยข้อสอบ โอเน็ต วิชาภาษาอังกฤษทั้ง สาม ระดับชั้น คือชั้นป .หก ชั้นม .สาม และชั้นม .หก ถือหนังสือที่ชื่อว่า Fly with English นะครับ หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยครับ นั่นก็คือให้เราอ่านนะครับนะหน้าที่ ยี่สิบหก อีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วนะครับนะในหน้า ยี่สิบหก ว่าให้จำเนื้อเรื่องไดอารี่ของซูไว้ดีนะครับ เดี๋ยวเขามาถามในหน้า ยี่สิบเจ็ด นี้ ในไดอารี่ของซูนะครับ ในหน้าที่ ยี่สิบหก นะครับ ถ้าเราจำเหตุการณ์ได้ ให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกลงไป ถ้าเกิดข้อความนั้นจริง และ or แปลว่าหรือนะครับ หรือให้เราติ๊กเครื่องหมาย cross ก็คือเครื่องหมายกากบาทอย่างเงี้ยนะครับเขาเขาเรียกว่าเครื่องหมาย cross ถ้าเกิดข้อความนั้นเป็นเท็จ มาทวนกันอีกทีนะครับ กว่าประโยคที่หนึ่ง Mister Lee and the children Mister Lee นะครับ and และ the children นะครับ เป็นพหูพจน์นะครับ เด็กๆหลายๆคน walk เดินนะครับ เติม ed เป็นอดีต to ไปสู่ อ่า Coco Island นะครับ อ่า เกาะที่ชื่อว่า Coco เขาเขียนให้แล้วนะครับว่าผิด นั่นก็คือพวกเขาแล่นเรือไปนะครับ หรือนั่งเรือไปนะครับนะก็ใส่คำว่า sail นะครับ ตรงนี้ S A I L เติม ed sail นะครับ sailed นะครับ to Coco Island ไม่ใช่ใส่นะครับ แต่คุณครู อธิบายให้ฟังว่าไม่ได้เดินไปนะครับ นั่งเรือไป พอมาดูประโยคที่สองนะครับ there was แปลว่ามีครับนะอย่าไปแปลแยก ถ้าคุณครูขีดอย่างนี้เมื่อไหร่หมายความว่าให้แปลรวมนะครับนะ there was แปลว่ามีเป็นเหตุการณ์อดีตนะอดีตนะครับ ถ้าเป็นปัจจุบันเป็น there is นะครับ แปลว่ามี ตามมาด้วยคำนามเอกพจน์ครับ there was หรือคำนามนับไม่ได้ครับ there was a storm นะครับ แปลว่ามีพายุ when แปลว่าเมื่อครับ they พวกเขา พวกเขาทั้งหลาย arrived มาถึง at Coco Island มาถึงที่เกาะโคโค่ เมื่อพวกเขามาถึงที่เกาะเกาะโคโค่นะครับนะ มีพายุนะครับ ข้อนี้ผิดนะครับนะนักเรียน เพราะว่าเมื่อเขามาถึงเกาะโคโค่ใหม่ๆนั้นอากาศดีมากนะครับนะ มีแสงแดดจ้านะครับนะ there was sunny and warm นะครับ แล้วก็อบอุ่นดี นะครับ ที่ถูกต้องนะตามไดอารี่อันนี้ผิดครับ มาดูข้อที่สามครับ they พวกเขาทั้งหลายคือพวกเด็กๆเหล่านั้นนะครับทางซูด้วยนะครับ ไปเที่ยวที่เกาะกัน enjoy นะครับ มีความสนุกสนาน climbing นะครับ ในการปีนป่าย to ไปสู่ the top ยอด of ของภูเขาที่ชื่อว่า Black Mountain ข้อนี้ถูกต้องครับนะพวกเขาสนุกสนานกันมากเลย ข้อที่สี่ครับ It rain ฝนตกนะครับนะอย่าไปแปลว่ามันตกนะครับ it แปลว่ามัน แต่ฝนตกในค่อยใช้คำว่า it rain นะครับนะ เป็นอดีตนะครับ เติม ed นะครับ It is raining นะครับ เป็นปัจจุบันฝนกำลังตก หรือ it rains เติม s นะครับนะ เป็นปัจจุบันฝนตก ฝนตกนะครับ when เมื่อ they พวกเขา walk เดิน down นะครับ เดินลงมา walk down นะครับ ถ้า walk up เดินขึ้นไป เดินลงมาจาก the mountain นะครับ จากภูเขา ข้อนี้ถูกต้องนะครับนะ พวกเขาเดินลงมาจากภูเขานั้นฝนตกแล้วก็เข้าไปหลบอยู่ในถ้ำนะครับนะถ้าจำเหตุการณ์ได้ในหน้าที่ ยี่สิบหก ก่อนหน้านี้ครับ They พวกเขานะครับ had แปลว่ามี มีอะไรครับ มี fun นะครับ เป็นเป็นคำนามนะครับ ในที่นี้แปลว่าความสุขความสนุกสนาน มีอย่างไรครับ a lot นะครับ มีความมีอย่างมาก อ่า of แปลว่าของนะครับนะ มีความสุข อย่างมีอย่างมากของความสุขนะครับ ถ้าแปลตาม ตามแต่ละตัวนะครับนะ บอกแล้วว่าเรียนกับครูพี่นันนะครับ คุณครูสอนให้ทุกคำศัพท์เลยนะครับ แต่เวลาแปลเป็นประโยคก็จะแปลอีกทีหนึ่ง In ในนะครับ the cave ถ้ำนะครับ อ่า cave เป็นคำนามนะครับคำนามจะต้องมี article นำหน้านะครับ คือคำว่า the แล้ว article ก็ไม่ต้องแปลนะครับ พวกเขามีความสนุกมากในถ้ำ ข้อนี้ผิดนะครับนะ เขาไปหลบอยู่ในถ้ำของไม่มีความสุขนะครับนะเพราะว่าเขาทั้งหิวและก็เหนื่อยนะครับนะใน อ่า ในไดอารี่ที่เขาบันทึกไว้นะครับนะเข้าไปหลบอยู่ในถ้ำเพราะฝนตกพายุมาด้วยนะครับนะไม่ใช่ฝนตกอย่างเดียวนะครับ They are hungry นะครับ and tired นะครับพวกเขาทั้งหิวทั้งเหนื่อย ข้อที่หกครับ They พวกเขานะครับ were in the cave นะครับอยู่ในถ้ำ when เมื่อ the rain stop เมื่อฝนนั้นหยุดตก เมื่อฝนหยุดตกเขาไม่ได้อยู่ในถ้ำแล้วนะครับนะเขาไปอยู่ที่ร้านอาหารแล้ว ดังนั้นข้อนี้ผิดครับ ข้อที่เจ็ดครับ They พวกเขา saw เห็นนะครับ a rainbow นะครับรุ้งกินน้ำ when เมื่อ they พวกเขา were อยู่นะครับนะ at the cafe ที่ร้านอาหาร ข้อนี้ถูกต้องนะครับนะเมื่อเขาอยู่ที่ร้านอาหารนั้นหลังจากนั้นก็ฝนหยุดพอฝนหยุดก็มีรุ้งกินน้ำนะครับนะก็คือมีสายรุ้งนั่นเอง ข้อที่แปด they พวกเขานะครับ sail แปลว่านั่งเรือแล่นเรือนะครับนะ home กลับบ้าน with กับ Miss Finn เขาไม่ได้นั่งมากับ Miss Finn นะครับ เพียงแต่ Miss Finn จัดเรือจัดอะไรให้เขากลับจากเกาะโกโก้นะครับ กลับมาบ้าน ดังนั้นข้อนี้ผิดครับ มาดูหัวข้อที่สองนะครับก็คือทักษะการฟังนะครับนะ listening คำสั่งก็บอกว่านะครับ what was the weather like คุณครูเน้นนะครับนะถ้าเกิดลูกๆติดตามช่องของคุณครูนะครับ คุณครูจะบอกว่า like ใช้คู่กับ verb to be to be เมื่อไหร่นะครับ ให้แปลว่าคล้ายหรือแปลว่าเหมือน หรือนะครับ ถ้าเป็นคนก็ให้แปลว่าอุปนิสัยใจคออย่างไร แต่ถ้าเป็นสภาพอากาศนะครับ ก็คือสภาพอากาศเป็นแบบไหน แต่ถ้า like ใช้คู่กับ verb to do นะครับ ให้แปลว่าชอบครับ แต่ในที่นี้ประธานไม่เอาเป็นสภาพอากาศนะครับ เช่นประธานเอาเป็น he นะครับนะ What was he like แปลว่าเขาชอบอะไรนะครับ แต่ถ้าใช้ look like นะครับ มี look นำหน้า like อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ใช้คู่กับ verb to do เหมือนกันนะครับ เพราะ look เป็นคำกริยา มีคำกริยาอยู่กับ verb to do มาช่วยนะครับ ในประโยคคำถาม What look อ่า what does ตัวนี้ครับ he look like ให้แปลว่าเขามีรูปร่างลักษณะหน้าตาอย่างไร ดังนั้นประโยคนี้ what was the weather like แปลว่าสภาพอากาศคล้ายอะไรหรือสภาพอากาศเป็นเช่นไรนะครับนะ Listen ให้เรียนฟัง and และให้ write ให้เขียน the numbers นั่นก็คือข้อแรกนะครับนะคลิปเสียงคลิปแรกเขาจะบอกนะครับว่าอากาศนั้น snowy นะครับก็คือมีหิมะตกอย่างแรงนะครับ แล้วเขาก็หนาวสั่น ดังนั้นลองฟังคลิปเสียงดูนะครับ พอคลิปเสียงที่สองนะครับนะไปตรงกับภาพไหน ให้นักเรียนใส่หมายเลขสองเข้าไปในภาพนั้นๆ หมายเลขสามหมายเลขสี่หมายเลขห้าไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นลองฟังคลิปเสียงดูก่อนครับผม
Track.
twenty-six, page twenty-seven. Listening. What was the weather like? Listen and write the numbers. Number one is the example. Number one.
It snowed. I was very cold because I didn't have my sweater.
Number two.
It was very windy and cold, but it wasn't raining.
Number three.
It was very foggy. I couldn't see my bicycle outside.
Number four. There was a storm. It rained and it was very windy and cold. Number five.
It was very cloudy, so I didn't see the sun, but it didn't rain.
Number six. I wanted to go swimming, but it rained, so I had to stay at home. Number seven. It was hot and sunny. It was a good day for a picnic at the beach.
โอเคครับผมคลิปเสียงจบไปแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับคุณครูก็ ถ่ายคลิปเสียงออกมาเป็นตัวหนังสือนะครับนะคำว่าถ่ายก็คือไปใช้แอปพลิเคชันนะครับในการแปลงนะครับนะเสียงออกมาเป็นตัวหนังสือ ดังนั้นนะครับคุณครูจะแปลให้นะครับ ให้นักเรียนนำหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขสี่หมายเลขห้าหมายเลขหกหมายเลขเจ็ด ไปใส่ตามภาพนั้นๆนะครับนะมีเจ็ดภาพ ภาพที่หนึ่งเขาเขียนมาให้แล้ว นั่นก็คือว่านะครับ page ยี่สิบเจ็ด นะครับในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ listening นะครับทักษะการฟัง What was the weather like สภาพอากาศเป็นเช่นไร Listen ให้นักเรียนฟัง and และ write ให้นักเรียนเขียน the numbers นะครับตัวเลขลงไป The number one นะครับหมายเลขหนึ่งนั้น is example นะครับเป็นตัวอย่าง number one ก็คือนะครับ it snow นะครับหิมะตกนะครับเป็นอดีตนะ snow เติม ed เป็นคำกริยา I was very cold I ตัวฉันนะครับนะ cold หนาวเป็นคำคุณศัพท์ very มากมากนะครับ ความคุณศัพท์ใช้คู่กับ verb to be verb to be คำว่า was ไม่ต้องแปล because นั่นก็เพราะว่า I didn't have my sweater have แปลว่ามีนะครับผมเมื่อเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ เป็นคำกริยานะ have ตัวนี้เป็นคำกริยานะครับนะไม่ได้เป็นโครงสร้างของ tense ถ้าเป็นโครงสร้างของ tense นะครับ เอา not มาตามหลังได้เลย แต่เมื่อไม่ได้เป็นโครงสร้างของ perfect tense ด้วยนะครับนะ ก็ให้เอา verb to do มาช่วย verb to have ไม่มี verb to be modal verb ไม่อยู่นะครับ เอา verb to do มาช่วย ก็เป็น I didn't have my sweater ฉันไม่มีเสื้อกันหนาวของฉัน นะครับ ดังนั้นพอมาหมายเลขสองนะครับเขาเขียนว่า it was very windy windy แปลว่าลมแรง very มากมาก it แปลว่ามัน แต่เวลาแปลเราอย่าไปแปลว่ามันลมแรงมากๆ ก็ให้แปลว่าลมแรงมากๆเฉยเลย เฉยๆเลยนะครับ เพราะ was ก็ไม่ต้องแปล เพราะ windy เป็นคำคุณศัพท์คำคุณศัพท์ใช้คู่กับ verb to be เท่านั้น verb to be ไม่ต้องแปล แปลว่าลมแรงลมแรงมาก and และ cold นะครับ หนาว but แต่ว่า it wasn't raining นะครับ แต่ฝนไม่ตกนะครับ ความจริงแล้วประโยคนี้ถ้าแปลตามหลักไวยากรณ์นะครับ แปลว่าฝน ไม่ได้กำลังตกนะครับ เพราะเป็น past continuous tense คุณครูพูดอย่างนี้นักเรียนอย่างงนะครับ เพราะว่าเรียนกับคุณครูนั้นคุณครูจะบอกให้หมดเลยนะครับนะถึงแม้จะอยู่ชั้นป .สี่ ก็ตาม เป็น tense นะครับนะ เป็น past continuous tense ประธานบวก was นะครับ บวก verb ing แปลตามตัวนะครับ แปลว่าฝนไม่ได้กำลังตก แต่คุณครูแปลว่า แต่ฝนไม่ตกจบเลยนะครับ นักเรียนก็เอาผ้าเอาหมายเลขสองไปใส่ตรงที่ข้อที่ว่าลมแรงแต่ฝนไม่ตกนะครับ ภาพไหนเอ่ย ลมแรงแต่ว่าฝนไม่ตกนะครับ นี่นะครับนะลมแรง windy คุณครูเขียนให้เองนะครับนะ windy เนี่ยในหนังสือไม่มีนะครับ รู้สึกว่าสัญญาณค้างอีกแล้วนะครับนะ ว่าจะไปต่อแต่สัญญาณค้างอีกแล้วจะเช็คดูสัญญาณแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ สัญญาณมาแล้วไปต่อ ข้อ สาม ครับ It was very foggy เหมือนเดิมนะครับนะ foggy เป็นคำคุณศัพท์ใช้คู่กับ verb to be เท่านั้น was ไม่ต้องแปล ก็แปลว่ามีหมอกเยอะนะครับนะ อย่าไปแปลตามตัวนะครับ ถ้าแปลตามตัว it แปลว่ามัน foggy แปลว่าหมอกปกคลุมเยอะนะครับ very แปลมากมาก I couldn't see นะครับ ฉันไม่สามารถมองเห็น my bicycle นะครับ bicycle รถจักรยาน my ของฉัน outside ซึ่งอยู่ด้านนอก นักเรียนก็พอแปลเสร็จก็มาใส่ภาพไหนครับ ไม่สามารถเห็นจักรยานที่อยู่ด้านนอกนี่เลยนะครับนะ foggy เนี่ยคุณครูเขียนให้เองนะครับนะ foggy จะได้ช่วยนักเรียนว่าอ่าตรงนี้เป็นข้อสามครับใส่เลขสามลงไปพอมาข้อสี่ครับผม there was a storm a storm แปลว่าพายุนะครับนะ there was แปลว่ามี มีพายุลูกหนึ่งนะครับ a แปลว่าหนึ่ง it rain นะครับ ฝนก็ตกนะครับ เติม ed นะเป็นอดีต and และ it was very windy windy แปลว่าลมแรงเป็นคำคุณศัพท์ very แปลมากมาก it นะครับนะลมแรงเขาก็ใช้ it ทั้งนั้นนะครับนะ it rain it's sunny it's windy it's warm นะครับนะ เวลาแปลเราไม่ต้องแปลว่ามันก็ได้นะครับ แปลว่าลมแรงมากๆ and cold และก็หนาวด้วยนะครับ มีพายุนะครับ ฝนตกลมแรงมากๆ ลองไปดูภาพครับ มีพายุฝนตกลมแรงมากๆ ภาพไหนเอ่ย ภาพนี้ครับ ใส่เลขสี่ลงไป ต่อไปภาพที่ ห้า ครับผม It was very cloudy นะครับ cloudy แปลว่าเมฆทึบนะครับนะ อ่าเมฆทึบหรือเมฆหนานะครับ very มากมาก เมฆครึ้มนะครับนะ so แปลว่าดังนั้นครับ I didn't see ฉันไม่สามารถมองเห็น ไม่สามารถมองเห็นอะไรครับ ไม่สามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ แต่ว่านะครับ but แปลว่าแต่ว่า it didn't rain it didn't rain แปลว่าฝนไม่ตกครับ นะ ฝนไม่ตก มีเมฆครึ้มนะครับ อ่ามองดวงอาทิตย์ไม่เห็นนะครับ แต่ฝนไม่ตกนี่นะครับนะมีเมฆครึ้มมองดวงอาทิตย์ไม่เห็นฝนไม่ตก ฝนไม่ตก ใส่หมายเลขห้าลงไปเลย พอหมายเลขหกครับผม I wanted to go swimming เล่าเป็นกาลอดีตบทนะครับนะคำกริยาช่องสองฉันต้องการที่จะไปว่ายน้ำครับ ตรงนี้ถ้าสอนหลักไวยากรณ์นะครับผม swimming นะครับ เป็นคำอาการนามนะครับแปลว่าการว่ายน้ำฉันต้องการไปไปทำการว่ายน้ำนะครับ go swimming เดี๋ยวนักเรียนงงบอกว่าเออ swimming ทำไมเติม ing โดยไม่มี verb to be ตัวนี้เป็นคำนามครับ แปลว่าการว่ายน้ำไปทำการว่ายน้ำ but แต่ว่า it rained แต่ว่าฝนตกครับ so ดังนั้น I had to นะครับ had to เป็นคำกริยาช่วยนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า phrasal verb นะครับ แปลว่าต้องครับนะนักเรียน แปลว่าต้อง นะครับ แปลว่าต้องนะครับ ต้องอะไรครับ ต้อง to stay นะครับคำกริยา phrasal verb นะครับนะ had to ต้อง ต้อง stay นะครับ พักอยู่ พักอยู่ที่ไหนครับ at ที่ที่บ้านครับ เพราะฝนตกไปว่ายน้ำไม่ได้ นักเรียนก็ไปดูเองนะครับนะข้างบนว่าตรงกับภาพไหนแล้วก็ใส่หมายเลขหกลงไป ต่อไปหมายเลขเจ็ดครับ it was hot นะครับ hot นะครับ แปลว่าร้อน was ไม่ต้องแปลนะครับนะเพราะว่า hot เป็นคำคุณศัพท์ใช้คู่กับ verb to be และก็มันก็ไม่ต้องแปลนะครับว่ามันร้อน ให้แปลว่าอากาศร้อนหรือร้อนนะครับ and และ sunny sunny แปลว่าแสงแดดจ้า It was a good day it ตรงนี้ต้องแปลแล้ว มันเป็นวันวันอะไรครับ วันที่ดีมากๆ was ตัวนี้ก็แปลก็แปลนะครับ แปลว่าเป็น มันเป็นวันที่ดี มากๆ วันที่ดีนะครับ ไม่มีคำว่ามากๆ ต้องมี a นำหน้านะครับนะเพราะ day นะครับ เป็นคำนามคำนามทุกคำนั้นนะครับ ต้องมี article นำหน้านะครับ for นะครับสำหรับ สำหรับอะไรครับสำหรับ a picnic นะครับสำหรับการไปเที่ยวไปเที่ยวปิกนิกนะครับ ต้องใส่ a ด้วยนะครับ เพราะปิกนิกก็เป็นคำนาม ไปเที่ยวที่ไหนครับ at the beach the ก็เป็นคำ article ไม่ต้องแปล ไปปิกนิกที่ชายหาด นี่นะครับนะสไตล์การสอนของครูอภินันท์นะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยค และโขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับ จบหน้าที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ไปต่อหน้า
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ